ถ้าจะไปหาหมอวันเอยหมอพฤหัสนี้ วันนี้วันอังคารนี่จะได้ฉีดไหมครับ
วันนี้วันจันทร์
โอ้วันนี้วันจันทร์
อ่า อังคารพุธพฤหัส
อังคาร ครับ
ป่วยแทบตาย
ครับ
อ่า จะไปฉีดวันนี้ให้มันหาย
เออไม่ได้
ต้องไปรอถึงอีกสามวัน ถึงจะเป็นวันพฤหัส
โอ้โห
หมอพฤหัสครับ
หมอพฤหัสครับ
อะไรคะ เอาลงสิ โอ้ย วันนี้เราก็มารีวิวนะคะ ร้านลาบเป็ดบ้านหนองแวงค่ะ อันนี้ทอดหัวท้ายค่ะ
แซ่บเบอร์ครับแซ่บเบอร์
อันนี้ตำตรีนค่ะ
ยอมรับเลยว่าอร่อยมาก ผมบอกเลย
เออนี่การันตี
ร้านนี้ผมการันตีเลย
confirm
confirm ฟันธงไปเลย
งาน
อร่อย
ทุกอย่างเลยครับ
แซ่บอยู่บ่แซ่บโอ้ยโอ้คือเอตาโลแถแซ่บแน่นอนโอ้กินตีนให้ดูหนะคะอ๋อ
กูเอสกินจีนนะครับ อ่ากูเอสกินนะครับ โอ้ปากตัวนี้
โอปาร์กอะไรเดี๋ยวทางครูประชาบาลชิมนะครับ
เอาลงไหนเอาลงไหน
อืม
คือเอ็นหูดังปึงแท้
อืมสุดยอดเลย
นี่คืออะไร
แซ่บอีหลีฮะ
เขาเขาต้องกินคำใหญ่ๆใช่ไหม
อืมแซ่บ
เออ ร้านนี้
ไม่ธรรมดา
ไว้ใจ
ไว้ใจได้
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านลาบเป็ด
อ๋อ
ลาลาบเป็ดเนี่ยล่ะ
สามแยกนาบัว
ลาบเป็ดสามแยกนาบัว
สุดยอดครับจำมาก
โอ้ยไม่เห็นป้ายค่ะมันไกล สิไปลงอยู่ไหม ลงเหรือเนาะ
โอ้
เพราะว่า
แบบเด็ด
หนึ่งคือ
ที่เด็ดเลยครับเด้ออันนี้ชิม
หนึ่งคือคือคือ
อ่ะ
คืออยากให้เฮ็ดให้มันให้มันตรงอะนะ
สะใจ เดี๋ยวครูประสาบาน
เพราะมันจะได้เชื่อมใส่
ลาเป็ดโอ้ยคนนะครับ
ว่าจังไหนมันก็ส่งสมสอยู่แล้วส่งทุกปีอยู่แล้ว
แต่กำลังเขาเรียกว่า อ่ำเป็ดอ่ำเป็ดอัน
อืมอืม
แถวบ้านเฮานี่โอ้ยสุดยอดเลยครับที่เด็ดอยู่เด้อลองชิมเบิ่งนะครับเด้อนี่จะมีเครื่องปรุงนะครับ
อ่าอ่าอ่า
รสชาติจัดจ้านนะครับแซ่บ
เออเออ เป็นเป็น
อืม
อ่าใส่ให้อยู่
แล้วมันจะมีผลเวลา
อ่าเดี๋ยวมือเราเบิ่ง
อืม
ไปทุกอาทิตย์เนาะอาทิตย์นี้ไปนั่นไปนี่ไปเดี๋ยวไปทายรีวิวบ่องไปเที่ยวนะ
โอ้ย